ค่ำคืนที่แฟนบอลชาวไทยต้องหายใจไม่ทั่วท้องกลับมาอีกครั้ง เมื่อเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยถูกพูดถึงอย่างหนักทั่วทั้งโซเชียล เพราะมีข่าวด่วนหลุดออกมาว่า มานูเอล ฮัดสัน ผู้จัดการทีมชาติไทยกำลังอยู่ในภาวะกดดันขั้นสุด เนื่องจากต้องประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะติดทีมไปลุยศึกซีเกม ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่คนทั้งประเทศต่างเฝ้ารอ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนเพราะสถานการณ์ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมที่ฟูลทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลายตำแหน่งกำลังมีการแย่งชิงกันอย่างร้อนแรง โดยเฉพาะนักเตะริมเส้นที่ฟอร์มดีจนทำให้ฮัดสันปวดหัวชนิดที่สุดในรอบหลายปี ความกดดันเริ่มต้นตั้งแต่ทีมชาติไทยต้องลงเกมอุ่นเครื่องในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งแฟนบอลต่างมองว่าไทยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่เด่นชัดมากคือ นักเตะรุ่นใหม่เริ่มแสดงศักยภาพให้เห็นอย่างเต็มตา โดยเฉพาะตัวริมเส้นหลายคนที่โชว์ฟอร์มมาดีเกินคาด ทั้งสปีดทั้งทักษะทั้งความกล้าในการเลี้ยงกินตัว และความมั่นใจแบบที่หายไปนานทำให้ความรู้สึกตอนนี้เหมือนทีมชาติไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่ม ความเร็วและสไตล์การเข้าทำที่ดุดัน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองมากขึ้นก็คือ การต้องเลือกเพียงไม่กี่คนจากตัวเลือกที่มีมากมาย ฮัดสันยอมรับเองแบบไม่อ้อมค้อมว่า ปวดหัวที่สุดในชีวิต เพราะความจริงที่หลายคนยังไม่รู้คือ ทีมชาติไทยเซตนี้ไม่ฟูลทีมนักเตะบางรายจากลีกต่างประเทศไม่สามารถเดินทางมาได้ บางคนมีอาการบาดเจ็บบางคนต้องพิจารณาความฟิตขั้นสุดท้าย ทำให้การเลือกกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทุกตำแหน่งต้องคิดให้ดีทุกตัวต้องมีเหตุผลรองรับและทุกชื่อที่ตัดทิ้งอาจสร้างเสียงวิจารณ์ได้ทันทีในโลกออนไลน์ ความเครียดไม่ได้เกิดจากการเลือกแค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แต่เกิดจากภาพรวมของความต้องการในทีม เพราะไทยต้องการทีมที่พร้อมเข้าชิง ไม่ใช่แค่ลงเล่นให้ครบไม่ใช่แค่แข่งขันผ่านๆแต่คือการเข้าไปลุ้นเหรียญทองแบบเต็มตัวซีเกมครั้งนี้มีความหมายมากว่าที่หลายคนคิด ไม่ใช่แค่ศักดิ์ศรีในภูมิภาคแต่ยังเป็นการปลุกกระแสฟุตบอลไทยให้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาที่กระแสตกลงไปพอสมควร การคว้าแชมป์ซีเกมจะกลายเป็นแรงผลักสำคัญที่จะดึงความเชื่อมั่นของแฟนบอลกลับคืนมา แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งคือทัวร์นาเมนต์นี้มีข้อจำกัดหลายอย่าง ทั้งเรื่องอายุผู้เล่นเรื่องเวลาการเก็บตัวเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่ทีแบบแทบไม่มีเวลาพัก รวมถึงคู่แข่งที่ไม่ใช่หมูเหมือนแต่ก่อน ทีมจากอาเซียนหลายชาติพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์ที่เริ่มลงทุนกับเยาวชนอย่างจริงจัง ทำให้ทุกทีมแข็งแกร่งขึ้นในขณะที่ไทยเองต้องจัดทีมแบบไม่ฟูล ทำให้ฮัดสันต้องคิดมากกว่าเดิมหลายเท่า ประเด็นใหญ่ที่สุดในตอนนี้ที่เป็นกระแสคือ ใครจะได้เป็นตัวริมเส้น เพราะฟอร์มของผู้เล่นริมเส้นรุ่นใหม่กำลังดีเกินคาด บางคนร้อนแรงจนทีมใหญ่ในไทยลีกจับตามอง บางคนปล่อยของจนแฟนบอลต้องพูดถึงกันยกใหญ่ ความเร็วความกล้าเข้าปะทะการเลี้ยงจี้แบบไม่เกรงใจใครและความสามารถในการสร้างความแตกต่างแบบทันที ทำให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่โหดที่สุดในการเลือกตัว แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นคือฮัดสันต้องเลือก ผู้เล่นที่ลงตัวกับระบบ ไม่ใช่แค่ฟอร์มดีเฉยๆ นักเตะบางคนเก่งแต่สไตล์ไม่เข้ากับทีม เล่นเดี่ยวเกินไปไม่มีเกม pressing ที่ดีหรือไม่สามารถยืนตำแหน่งตามที่โค้ชต้องการได้ ทุกอย่างต้องคิดอย่างละเอียดที่สุด เพราะซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจทำให้ตกหมดสิทธิ์เข้ารอบได้ทันที ยิ่งไปกว่านั้นการที่ทีมชาติไทยต้องการเข้าชิงจึงทำให้ทุกตำแหน่งต้องมีตัวที่เชื่อใจได้ โดยเฉพาะเกมริมเส้นที่เป็นอาวุธหลักของทีมชาติไทยในยุคหลังๆการเข้าทำของไทยมักมาจากจังหวะเล่นเร็วริมเส้น ทั้งการวิ่งสอดการโยกตัวหนีคู่แข่งและการครอสบอลแบบแม่นยำการมีนักเตะริมเส้นที่ดีหมายถึงครึ่งหนึ่งของเกมรุกไทยมีคุณภาพโดยอัตโนมัติ แฟนบอลหลายคนเริ่มเดากันไปต่างๆ นานาบางคนมั่นใจว่านักเตะรุ่นพี่บางคนควรกลับมาติดทีม บางคนมองว่ายุคนี้ควรเปิดทางให้ดาวรุ่งแบบเต็มที่ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลทุกคนเห็นตรงกันคือ ทีมชาติไทยยุคนี้ต้องการความเร็ว เนื่องจากคู่แข่งอาเซียนเริ่มเน้นเกม pressing แบบเข้มข้น การครองบอลนานๆกลายเป็นสิ่งที่ลดอัตราความสำเร็จ แต่การแทงเร็วการกระชากริมเส้นและสปีดจัดๆกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ไทยได้เปรียบ เมื่อพูดถึงฮัดสันคนนี้ไม่ได้เป็นโค้ชที่เลือกตัวแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เขามีสไตล์ชัดเจนชอบนักเตะวินัยดี วิ่งเยอะเล่นตามระบบมีความกล้าบุกและมีความยืดหยุ่นในการยืนตำแหน่ง ทำให้ผู้เล่นบางคนที่ฟอร์มดีแต่เล่นตามระบบยากอาจไม่มีชื่อ ทั้งที่แฟนบอลอยากเห็นการตัดสินใจแบบนี้สร้างแรงกดดันอย่างมาก เพราะแฟนบอลไทยมีความคาดหวังสูงและวิจารณ์แรงเสมอ ในอีกด้านหนึ่งของข่าวมีรายงานหลุดออกมาว่าฮัดสันมีการประชุมภายในกับทีมงานแบบเร่งด่วน เพราะต้องรีบเคาะรายชื่อให้เสร็จตามกำหนดที่ฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนด แต่สิ่งที่ทำให้เขาปวดหัวหนักกว่าเดิมคือ การต้องทำทีมแบบไม่มีตัวหลักบางราย ทำให้เขาต้องปรับแท็กติกใหม่ทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นการสร้างทีมภายใต้แรงกดดัน สาม ชั้น คือความคาดหวังจากแฟนบอลความพร้อมของนักเตะและเวลาที่จำกัด สิ่งที่แฟนบอลยังไม่เห็นคือในการฝึกซ้อมหลายครั้งที่ผ่านมา ฮัดสันพบว่ามีนักเตะบางคน แจ้งเกิดทันที แบบที่ไม่มีใครคาดคิดทั้งสปีดทั้งทักษะทำให้เขาต้องหยุดดูหลายครั้งแล้วประชุมทีมงานทันทีว่า เด็กคนนี้เข้าระบบเราไหม เพราะหากเข้าระบบเขาอาจเป็นตัวลับที่พาไทยเข้าสู่รอบชิงได้จริง เกมริมเส้นของทีมชาติไทยจะเป็นหัวใจสำคัญในการทำศึกซีเกมครั้งนี้ เพราะคู่แข่งหลายทีมมีแนวรับที่สูงใหญ่ การเจาะกลางอาจทำได้ยากแต่การใช้สปีดเลี้ยงริมเส้นการเปิดบอลเข้าไปให้หน้าเป้าหรือการเล่นโต้กลับเร็วสามารถสร้างความแตกต่างได้ทันที ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับความไว้ใจจากโค้ช แฟนบอลไทยจำนวนมากต่างเฝ้ารอรายชื่ออย่างใจจดใจจ่อ เพราะนี่ไม่ใช่แค่รายชื่อแต่เป็นสัญญาณว่าไทยกำลังเดินไปในทิศทางไหน ใครจะเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่ ใครจะเป็นตัวหลักใครจะได้รับโอกาสทองในชีวิตและใครจะถูกมองข้ามทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้ ฮัดสันเองยอมรับว่าการเลือกครั้งนี้คือ ภารกิจที่ยากที่สุด แต่ถ้าเลือกได้ลงตัวไทยจะมีทีมที่พร้อมต่อสู้และมีโอกาสเข้าชิงแบบเต็มร้อยแม้จะไม่ฟูลทีมก็ตาม นี่คือช่วงเวลาที่ทั้งแฟนบอลและนักเตะต่างต้องจับตามอง ทีมชาติไทยกำลังสร้างสิ่งใหม่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่และกำลังเดินหน้าไปสู่ซีเกมที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันของคนทั้งประเทศว่า ปีนี้ต้องเข้าชิงให้ได้